เบิ่งเนาะจ้ะเนาะให้ไพ่เล่าเรื่อง อืม เอ่อ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้น เอ่อ เจ้าสิมีโชค ให้เจ้าลองเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อ ซื้อ เอ่อ สลากกินแบ่งรัฐบาลมาเบิ่งจักใบสองใบ ลองเบิ่งงวดที่สิฮอดนี่ เจ้าอาจได้โชค ได้ก้อนหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่าขึ้นแจ็คเหรียญ อืม ได้ก้อนหนึ่งเลยเงินน่ะ อืม ก้อนใหญ่เติบพู้นล่ะ ต้องบอกจั่งซั้นเลย แล้วก็อาจสิมีงานฟลุกๆเข้ามา เอ่อ และเจ้าสิมีงานฟลุกๆเข้ามานำ ก็สิได้เงินก้อนอย่างที่เจ้าคาดบ่ถึงพู้นล่ะในสายการงานที่เจ้าเฮ็ด เออ ต้องบอกจั่งซั้นเลย สิได้เงินฟลุกๆเข้ามา หรือบ่ซั้นเจ้าก็สิได้โชคเด้อ ต้องบอกจั่งซั้นเลย แล้วดวงชะตาของเจ้าเปิดแล้ว ไพ่ขึ้น The Sun ดวงเปิด เออ ต้องบอกจั่งซั้นเลย แล้วก็การเงินของเจ้าช่วงนี้บ่ค่อยดีปานใดเด้อ ขึ้นสองเหรียญ อย่าให้ผู้ใดยืมเงิน หากให้ยืมเงินไปแล้วสิก็สิมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น เจ้าต้องไปทวงถามจั่งซี้สิเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น ต้องบอกจั่งซั้นเลย เพราะว่าขึ้นเก้าไม้เท้าติดกับ เอ่อ สองเหรียญ เจ้าสิมีเงินผ่อนบ้านผ่อนรถ เอ่อ ผ่อนหนี้สินของเจ้าแต่ละเดือนทุกทุกเดือนของเจ้าเลย เออ แต่ว่าบ่มีให้ผู้ใดยืม ห้ามให้คนมายืมเด้อจ้าเด้อ ยืมแล้วก็บอกว่าบ่มีหยังก็ว่าไป เออ เพราะว่าเงินเจ้ามันสิชอร์ตได้ เจ้าคิดว่าหากเจ้าให้เขายืมไปแล้วนี่เขาสิคืนนี่ยากเด้อจ้าเด้อ เขาสิคืน ต้องบอกจั่งซั้นเลย ไปทวงถามก็เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น อันนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนเนาะจ้าเนาะ ส่วนในด้านความรักของเจ้า เอ่อ เป็นรักครั้งใหม่เนาะ เอ่อ ยังรักกันดีเด้อ รักครั้งใหม่นี่ยังรักกันดี แต่ว่าก็ยังบ่ลืมรักเก่า เออ ยังบ่ลืมรักเก่า ไพ่ ไพ่ขึ้นห้าถ้วยนี่ ยังบ่ลืมรักเก่า จากกันทั้งที่ยังรัก ไพ่ห้าถ้วยขึ้นนี่ แต่ว่ารักใหม่ก็ยังไปกันได้ดี บ่มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นดอก เออ แต่ว่าหากเจ้า เอ่อ บ่แม่นบ่มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น หากเจ้าบ่ระมัดระวัง เออ คืออาจสิมีลูกยังคุยกับเมียเก่าอยู่จั่งซี้ เออ หากเจ้ามีลูกยังคุยกับเมียเก่ายังติดต่อกับเมียเก่าอยู่ เจ้าต้องคุยต่อหน้าเมียใหม่ของเจ้าเด้อ อย่าไปคุยลับหลัง อือ หากเขาจับได้นี่มันสิเป็นเรื่อง ต้องบอกจั่งซั้นเลย คันคุยอิหยังก็คุยต่อหน้าเขา หากสิคุย คุยกับเมียเก่าอะนะ เออ ต้องให้เมีย เมียใหม่เจ้ารู้นำ ต้องบอกจั่งซั้นเลย บ่ซั้นสิเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น เออ ก็เป็นไปได้ ต้องบอกจั่งซั้นเลย เออ แล้วก็ดวงชะตาดวงเจ้าเปิดแล้ว เออ เฮ็ดดีได้ดี เฮ็ดชั่วได้ชั่ว ไพ่ Judgment ขึ้นนี่ อืม หากที่ผ่านมาเจ้าเฮ็ดดี มันถึงเวลาแล้วที่เจ้า เอ่อ สิได้สิ่งดีดีตอบแทน เออ ต้องบอกจั่งซั้นเลย ดวงเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ไพ่ขึ้นพระสังฆราช อืม สิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดวงชะตาของเจ้าอยู่ตลอดเด้อ เออ ต้องบอกจั่งซั้นเลย คนดวงแข็ง ต้องบอกดวงแข็งดวงดีนำ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ส่วนด้านการงานของเจ้านี่ขึ้นไพ่แปดไม้เท้า งานนี่พุ่งมาหาเจ้าเลย ต้องบอกจั่งซั้นเลย อือ เจ้าบ่ต้องคิดยากเรื่องการงาน อืม มีงานเจ้าก็มีเงิน ต้องบอกจั่งซั้นเลย เออ งานนี่พุ่งมาหาเจ้า เจ้าเฮ็ด เจ้าตั้งตัวรับให้ทันก็แล้วกัน ต้องบอกจั่งซั้นเลย หากเจ้า เอ่อ ว่าช่วงนี้งานบ่ค่อยหลายจั่งซี้ งานนี่กำลังสิพุ่งมาหาเจ้าเด้อ ต้องบอกจั่งซั้นเลย แปดไม้เท้าขึ้น เอ่อ บ่เกินแปดมื้อ เออ งานสิพุ่งมาหาเจ้าแน่นอน งานเจ้าสิเข้า จากที่เงียบเงียบอยู่มันสิเข้ามา เจ้าก็ตั้งตัวบ่ทันเลยล่ะ เออ เพราะว่าดวงเจ้าเปิดแล้ว เออ จากที่การเงินติดขัดนี่ เห็นบ่ ก็สิบ่มีการติดขัดขึ้น มีงานก็มีเงิน เออ ต้องบอกจั่งซั้นเลย หากมีงานก็ต้องมีเงิน อืม เอาตามนี้เดี๋ยวข้อยมาอ่านให้ใหม่เด้อ